ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ หมอไก่พาทินี ทักสองราศีดวงมามืด เจอจุดเปลี่ยนสมหวังปี 67 สมหวังร่ำรวยมั่งคั่ง ซึ่งสองราศีนี้เป็นราศีที่คนอื่นมองข้าม เผลอๆ เจ้าตัวเองก็นึกไม่ถึงเหมือนกัน ปีนี้นิ่งๆ แต่จุดเปลี่ยนจะเกิดช่วงปีหน้า ความสำเร็จความสมหวังในการงานหรือธุรกิจ และความร่ำรวยและมั่งคั่งจะเกิดขึ้น ซึ่งได้แก่ ราศี 1. ชาวราศีพฤษภ 2. ชาวราศีพิจิก ยินดีกับทุกราศีด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ